โอ้มชางติวันนี้วันที่18เดือนตุลาคมปี2024เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานพ่อมาที่จะทำให้ลูกสวยงามลูกผู้ที่เป็นดอกไม้ไม่สามารถทำให้เกิดความทุกข์กับใครๆได้จงให้ความสุขอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาคำถามของเมรีลูก จะต้องคงอยู่อย่างระมัดระวังในสิ่งเดียวใดคำตอบจงอยู่อย่างระมัดระวังด้วยความคิดคำพูดและการกระทำในปฏิสัมพันธ์ของลูกสติปัญญาของลูกจะต้องลืมความกลัวในความคิดเห็นของผู้คนทั้งหมดและอะไรที่พวกเขาพูดและกฎระเบียบของโลกที่มีกิเลสเช็คตัวลูกเอง คุณธรรมที่สูงส่งมากมายเท่าไหร่ที่ฉันได้สึ่ทรัพย์ไว้ฉันได้มาเป็นผู้ที่มีอารยาธรรมเหมือนกับรักษมีนาลายไหมฉันได้มาเป็นผู้ที่มีความสวยงามมากเท่าไหร่สาระของคุณธรรมจุดแรกอย่าได้ละเลยอะไรที่บอ่ออกลูกจงมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมแล้วให้ความสุขกับทุกๆคน จงเพียรพยายามและขจัดความทุกข์ของทุกๆคนจุดที่สองอย่าได้รับอิทธิพลโดยกิเลสและขณะเดียวกันสแสดงการกระทําที่เต็มไปด้วยบาปจงอยู่อย่างอดทนอย่าได้มีความอยากที่เป็นอาชญากรใดๆพร้อมของบาปดา,ดาขอให้ลูกนั้นจงเป็นโยคีที่ง่ายดายผู้ที่ทําสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ด้วยพลังของความเงียบพลังของความเงียบนั้นคือพลังที่สูงส่งที่สุดทั้งหมดพลังทั้งหลายอื่นๆจะปรากฏออกมาจากพลังของความเงียบอิทธิพลของพลังวิทยาศาสตร์ก็ยังเกิดขึ้นผ่านพลังของความเงียบลูกลูกสามารถทำอะไรก็ตามที่ลูกต้องการได้เมื่อลูกมีพลังของความเงียบลูกยังสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ผู้คนในโลกพิจารณาว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้สำหรับลูกต่อมาเพราะมันเป็นไปได้มันก็ง่ายได้ให้ซึมซับพลังของความเงียบแล้วจงมาเป็นโยกีที่ง่ายได้คติพจน์ในวันนี้จงให้ความสุขและความสงบกับทุกๆคนด้วยคำพูดของลูก แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะได้รับคำสรรเสริญอัจฉะโอมชานติ